สวัสดีพี่น้องครับ มาไม่ชมนะครับผม ดำรงภาพยนตร์ดำรงมูวี่ฮะ ดีสามสามเก้านะครับบุรีรัมย์ วันนี้จะลองเสียงแล้ว เรามาชมนะครับ อืม ออกแล้วออกแล้ว นี่นี่นี่ ชัดแล้วชัดแล้ว กระหึ่มจริงๆครับกระหึ่มจริงๆ ในลงจอสิบสองเมตรนะครับจอสิบสองเมตร ดำรงมูวี่ ดีสามสามเก้าบุรีรัมย์ น่าจะเจ้าภาพให้หยุดก่อนนะครับ เจ้าภาพจะเจริญพุทธมนต์เย็นนะ ยังไม่ได้ลองเลย วันนี้ก็ดำรง ก็มาจัดฉายอยู่ที่ บ้านหนองว่านะ ตำบลโคกเหล็กอำเภอห้วยราช จังหวัดบุรีรัมย์นะ เกือบได้ฟังแล้วเมื่อกี้ร้องได้ร้องแล้ว เป็นจอเรียบร้อยนะครับ นี่นะครับบรรยากาศชมบรรยากาศนะผม พี่แป๊ะอยู่ข้างบนครับ เดี๋ยวสวัสดีพี่แป๊ะก่อนนะ สั่งอะไรนะ เอาแบบแน่นๆนะ <laughs> สวัสดีแป๊ะ
สวัสดีครับ
ครับผม
วันนี้เขาเรียกว่าชุดกลาง อันนี้ชุดกลางไม่ใช่ชุดเต็ม
อ่า
ชุดกลางคือ ตู้มันเพิ่มขึ้น
อ่า
จอก็ขนาดเล็ก
อ่า
อ่าในราคาอีกราคาหนึ่งอันนี้ราคาละประมาณหมื่นกลาง
เอาหมื่นกลาง
หมื่นกลางอ่าไม่เกินหมื่นหก
อืมอ๋อ
แต่ถ้าชุดใหญ่มันจะเป็นหมื่นเจ็ดพันห้าหมื่นแปด
อืมอืม
ประมาณนั้น
อันนี้หมื่นกลาง
ใช่เป็นหมื่นกลางหมื่นกลางกลาง
โอเค นี่ครับตามนี้
ที่เจ้าภาพออกแบบงบมาเลยมันจะเขาออกแบบงบเองครับวันนี้เขาต้องการสเปคนี้ราคาเท่าไหร่
อ๋อ <laughs> หมื่นกลางหมื่นหมื่นเท่าไหร่นี่หมื่นห้าหรือหมื่นหก
เพราะว่า หมื่นห้าพันห้า
หมื่นห้าพันห้า
วันนี้มาหมื่นห้า
อ่าหมื่นห้าพันห้านะครับชุดนี้ครับชุดกลาง แต่แต่ระบบเสียง เต็มที่เลยเต็มเต็ม
เอาเอาเลย ถ้าแบบ
แต่จอสิบสองเมตร
ในลักษณะจอว่า ถ้าเรามาชุดชุดเต็มจอใหญ่มันจะใช้คนเพิ่มขึ้นอีก
ครับ
เจ้าภาพก็ต้องเพิ่มในส่วนนั้นก็
อืม
จ้างงานเพิ่ม
ครับ
ว่า จอถ้ามาชุดใหญ่จอมันจะอยู่ประมาณสองสามคนตู้หกคนใช้แปดคนขึ้น
อืม
วันนี้มาหกคนได้
เอากันได้
หกคนได้ว่าจอมันขึ้นคนเดียว
อ๋อแน่นอน <laughs> อ๋อสุดยอดเลยนะครับผม สุดยอดสุดยอด หมื่นกว่าๆนะครับผม หมื่นห้าหมื่นหกนะครับชุดนี้ ที่แม่บอกมาเมื่อกี้นะครับผม ราคาก็คุยคุยกันนะ คุยกันแล้ว แต่เครื่องเสียงจัดเต็มนะครับผม เครื่องเสียงจัดเต็ม จอสิบสองเมตรมาในเจ้าภาพเอาขนาดนี้ เนาะเดี๋ยว มาดูกัน จัดไปจัดไป เดี๋ยวพาดูข้างหลัง ว่าพื้นที่มันจะได้อยู่ไหม ติดเลยนะครับผม ติดตอก ตอกคำยันนะแล้วก็ เชือก อ่ะ พอดีนะครับผม มัดจอมัดจอเรียบร้อยกำลังมัดอยู่ครับเรียบร้อยแล้วเกือบแล้วเกือบเสร็จแล้ว นะครับ เกือบจะได้ฟังแล้วเมื่อกี้ เจ้าภาพสั่งให้หยุดก่อนนะเจริญพุทธมนต์ เจริญพุทธมนต์นะครับ อ่า จัดไปแล้วอ่า ไปจัดไปจะไปยังไม่ได้ยังไม่ได้ แต่เจ้าภาพเจ้าภาพอยู่ทางโน้นนะครับผม เอฟ ซี รอฟังครับ เอฟ ซี รอฟัง นะครับ เอฟ ซี แต่รถปิกอัพหลังรถปิกอัพนะครับ ก็น่าจะจอดตรงนั้นแหละ ก็จบคลิปเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ